ว่าสิ เฮ็ดกับข้าว เตรียมแล้วเตรียมแล้ว ตอนนี้เอา เครื่องปรุงลงไปแล้วเอาแตงลงไปใส่แล้วนะคะ ปกติจะเอากระ ขออนุญาตนะคะ มาทำด้วยกันค่ะ ไม่กินกะทิ ผัดเปรี้ยวหวานแต่เราใส่โหระพา ถูกกันไหมคะ ผัดพริกแกงเปรี้ยวหวานเครื่องใน ใส่แตง เตรียมแล้วค่ะพี่น้องหอมกับหอมโหระพา เตรียมแล้วค่ะนิดนึง สับปะรด สับปะรดค่ะ หน้าตาเป็นไงคะ ผัดพริกแกงนะคะเนี่ยอ่ะ คนเก่ง ประมาณนี้แล้วจ้า ว่าจะผัดเครื่องใน คลิปนี้เป็นคลิปกินค่ะ ประมาณนี้แล้วจ้า ว่าจะผัดเครื่องใน มีน้ำจักหน่อย หยอดน้ำแล้ว เติมผัก โหระพานิดหน่อย กับบอนิดหน่อยไปเลยเนาะ สับปะรด เปรี้ยวหวาน ที่ กำลังจะสุกแล้วค่ะ ที่ กำลังจะสุกแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ผัดพริกแกงเปรี้ยวหวานเครื่องใน ใส่แตง เตรียมแล้วค่ะพี่น้อง หอมกับหอมโหระพา เตรียมแล้วค่ะ ประมาณนี้ละจ้า มากินด้วยกันเด้อพี่น้องจ้า มามาเอาเอาลูกละประมาณนี้แล้วจ้า ว่าจะผัดเครื่องใน คลิปนี้เป็นคลิปกินค่ะ ไม่กินกะทิ ผัดเปรี้ยวหวานแต่เราใส่โหระพา ถูกกันไหมคะ คั่วพริกแกงใส่กระเทียมใส่ตะไคร้ คั่วพริกแกงกระเทียม ก็จะประมาณนี้นะคะเนาะ ประมาณนี้ละจ้า มากินด้วยกันเด้อพี่น้องจ้า มามาเอาเอาลูกละเอา ผัดเลยค่ะ ลงมาผัดแล้วค่ะ ตะไคร้กับพริกแกง
เนี่ยโฆษณาแล้ว ของนี่นะ
มากินด้วยกันจ้า
อืม
มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินกับลูกหลานสองคน สองคนเท่านั้น ที่แรกก็ว่าจะอ่อม ผัดใส่กันเลยเนาะ ตะไคร้ ไม่กินกะทิ ผัดเปรี้ยวหวานแต่เราใส่โหระพา ถูกกันไหมคะ ประมาณนี้ละจ้า มากินด้วยกันเด้อพี่น้องจ้า มามาเอาเอาลูกละเอามาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินกับลูกหลานสองคน สองคนเท่านั้น ไม่กินกะทิ ผัดเปรี้ยวหวานแต่เราใส่โหระพา ถูกกันไหมคะ ตักค่ะ
ยัง
ตักเลยนะคะ
รอยาย
มากินด้วยกันค่ะพี่น้อง นิดนึง กับปะนัด ตะไคร้กับพริกแกง ตะไคร้กับพริกแกง นี่ เปรี้ยวหวานเครื่องในสับปะรด เครื่องในและสับ จะพอได้บอ เนาะ แล้วเต็มเขียงเลย เครื่องใน มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินกับลูกหลานสองคน สองคนเท่านั้น ค่ะ กระเทียมก็อยู่ในครกแล้ว โขกแล้วค่ะ โขกกระเทียมเตรียมไว้เนาะค่ะเนาะสับปะรดค่ะ หน้าตาเป็นไงคะ ผัดพริกแกงนะคะเนี่ยอ่ะ คนเก่ง จะพอได้บอ เนาะ ตักค่ะ
ยัง
ตักเลยนะคะ
รอยาย
มากินด้วยกันค่ะพี่น้อง กินเลย นี่ช้อนกลางก็มีอยู่เด้ ก็จะพอประมาณ ขัวพริกแกงเนาะค่ะเนาะ ที่แรกก็ว่าจะอ่อม ผัดใส่กันเลยเนาะ ตะไคร้เนาะ จะพอได้บอ เนาะ ที กำลังจะสุกแล้วค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินกับลูกหลานสองคน สองคนเท่านั้น เตรียมไว้แล้ว เตรียมไว้แล้ว ไม่กินกะทิ ผัดเปรี้ยวหวานแต่เราใส่โหระพา